เด็กหญิงตัวน้อยเดินอยู่บนฟุตพาทในย่านธุรกิจที่พลุกพล่าน แสงแดดส่องกระทบกระจกของอาคารสูง ลมพัดเบาๆทำให้ผมของเธอปลิวไปตามสายลม เธอเห็นรถสีดำคันใหญ่จอดอยู่ข้างทาง กระจกใสสะท้อนภาพตึกสูงและคนเดินผ่านไปมา เด็กหญิงคิดในใจว่านี่ต้องเป็นแท็กซี่แน่ เธอเปิดประตูรถอย่างไม่ลังเล กลิ่นน้ำหอมของบุรุษแผ่วเบาเข้ามาในจมูก ผ้าเบาะหนังนุ่มสัมผัสมือของเธออย่างประหลาด เมื่อรถเริ่มเคลื่อนเด็กหญิงสังเกตเห็นภายในห้องโดยสาร มีเอกสารแฟ้มเอกชนและนาฬิกาหรูวางอยู่บนคอนโซล บรรยากาศเต็มไปด้วยความเงียบสงัด ทันใดนั้นรถจอดที่หน้าตึกสูงสลับแสงไฟ คนขับหันมามองเธอ ใบหน้าของเขาทำให้หัวใจของเด็กหญิงเต้นแรง สายตาคู่นั้นคุ้นเคย เสียงหัวใจของเธอเต้นเร็วขึ้นราวกับจะหลุดออกมา เธอเห็นรอยยิ้มที่เคยเห็นในภาพถ่ายเก่าๆ เด็กหญิงกลืนน้ำลาย มือของเธอสั่นเล็กน้อย คนขับพูดขึ้นด้วยเสียงที่คุ้นเคยมากที่สุดในชีวิตเธอ เขาเรียกชื่อเธออย่างช้าๆ ทุกคำพูดเหมือนทำให้เวลาแช่แข็ง เด็กหญิงหยุดหายใจและจ้องตาเขา ความจริงที่เธอไม่เคยคาดคิดปรากฏต่อหน้า เด็กหญิงเพิ่งรู้ว่าคนขับรถที่เธอคิดว่าเป็นแท็กซี่ คือพ่อแท้ๆของเธอ รอบตัวเธอเต็มไปด้วยเสียงรถและผู้คน แต่เธอรู้สึกเหมือนอยู่ในโลกที่เงียบสนิท สายตาของพ่อและเธอสื่อสารโดยไม่ต้องใช้คำพูด มือเล็กของเธอยกขึ้น พ่อของเธอค่อยๆยื่นมือมาจับ ความตึงเครียดและความตกใจแปรเปลี่ยนเป็นความอบอุ่น เด็กหญิงไม่รู้ว่าชีวิตเธอจะเปลี่ยนไปอย่างไร แต่ในวินาทีนั้นทุกสิ่งทุกอย่างหยุดนิ่ง และชะตากรรมของเธอเริ่มหมุนไปในทิศทางที่ไม่คาดคิด เด็กหญิงยังคงจ้องตาพ่อแท้ๆของเธอ ความรู้สึกผสมปนเป ทั้งความตื่นเต้นความกลัวและความอยากร้องไห้ พ่อของเธอค่อยๆพูดด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล เขาบอกเรื่องราวที่เธอไม่เคยรู้ เรื่องราวของครอบครัวที่แยกจากกันนานหลายปี ลมเย็นพัดเข้ามาในรถ กระจกหน้ารถสะท้อนเงาทั้งคู่ เด็กหญิงรู้สึกเหมือนหัวใจกำลังถูกบีบแน่น สายตาของพ่อเต็มไปด้วยความเสียใจ เขาพยายามอธิบายทุกสิ่งที่เกิดขึ้น เด็กหญิงฟังด้วยความตั้งใจ แต่ในใจเธอเต็มไปด้วยคำถาม เธออยากถามว่าทำไมเขาถึงหายไป ทำไมถึงไม่เคยกลับมา แต่คำพูดติดอยู่ในลำคอ เธอแค่จับมือเขาแน่นขึ้น รถแล่นออกจากถนนใหญ่ ผ่านแสงไฟและเสียงฝูงชน แต่ในใจของเด็กหญิงโลกของเธอเปลี่ยนไปตลอดกาล พ่อของเธอเงยหน้ามองเธอ รอยยิ้มเล็กๆปรากฏบนใบหน้า เป็นรอยยิ้มที่สื่อถึงความหวัง และการเริ่มต้นใหม่ เด็กหญิงรู้สึกถึงความอบอุ่น ความรู้สึกที่เธอไม่เคยสัมผัสมาก่อน ชั่วขณะหนึ่งทุกความกลัวและความสงสัยหายไป เหลือเพียงความรู้สึกว่าชีวิตจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เธอหันไปมองนอกหน้าต่าง เมืองที่เคยคุ้นกลับดูแปลกตา ทุกอย่างสว่างไสวด้วยความหวังและความเป็นไปได้ใหม่ และในวินาทีนั้น เด็กหญิงรู้ว่าแม้ชีวิตจะเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แต่บางครั้งโชคชะตาก็นำพาความประหลาดใจที่เปลี่ยนทุกสิ่งได้ เด็กหญิงยังคงนั่งเงียบข้างพ่อ มือของเธอยังคงจับมือเขาแน่น แต่หัวใจของเธอเต้นแรงอย่างควบคุมไม่ได้ พ่อของเธอหันไปมองท้องฟ้า ดวงอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้า แสงสีทองกระทบใบหน้าเขาทำให้เด็กหญิงเห็นรอยย่นแห่งความเหนื่อยล้าและความเสียใจ เขาเริ่มเล่าเรื่องชีวิตที่ผ่านมา ความพลาดพลั้งความผิดพลาดและความหวังที่ไม่เคยหมด เสียงเขาสั่นเล็กน้อยแต่เต็มไปด้วยความจริงใจ เด็กหญิงเริ่มรู้สึกถึงความเป็นจริง ว่าพ่อแท้ๆของเธอไม่ใช่คนแปลกหน้าอีกต่อไป แต่เป็นคนที่เธอควรไว้ใจและเรียนรู้จากเขา จู่ๆรถหยุดกระทันหัน เด็กหญิงเกือบล้มตัวไปข้างหน้า พ่อของเธอจับเธอไว้ทัน สายตาของเขาเข้มข้นและกังวล หน้าต่างฝั่งคนขับสั่นเบาๆจากแรงเบรก เด็กหญิงรู้สึกถึงอารมณ์ที่คาดไม่ถึง เสียงเครื่องยนต์เงียบลง โลกภายนอกเหมือนหยุดหมุนชั่วขณะ พ่อของเธอหันมามองเธออีกครั้ง สายตานั้นเต็มไปด้วยความหนักแน่นและความรัก เด็กหญิงรู้ทันทีว่า ชีวิตของเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ชะตากรรมของเธอเปลี่ยนไปในวินาทีนั้น เด็กหญิงถอนหายใจลึก ความกลัวความสงสัยและความเจ็บปวด ทุกสิ่งทุกอย่างรวมเป็นความรู้สึกเดียว ความรู้สึกของการเริ่มต้นใหม่ รถค่อยๆเคลื่อนออก ผ่านถนนที่เต็มไปด้วยผู้คนและแสงไฟ เด็กหญิงยิ้มเบาๆ และจับมือพ่อแน่นขึ้นอีกครั้ง ในใจเธอรู้ว่า โชคชะตาได้นำพาเธอไปสู่สิ่งที่ไม่คาดคิด แต่ก็เป็นสิ่งที่เธอรอคอยมานาน โลกภายนอกยังพลุกพล่าน แต่ภายในรถโลกของพวกเขาเต็มไปด้วยความอบอุ่น ความหวัง และการเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่เต็มไปด้วยความเป็นไปได้ เด็กหญิงยังคงจับมือพ่อแน่น แต่สายตาเธอสั่นไหว เหมือนทุกความทรงจำเก่าถูกกระชากกลับมา พ่อของเธอหายใจลึก น้ำเสียงเขาแผ่วเบาแต่หนักแน่น เขาเล่าเรื่องราวที่เคยปกปิด ทุกคำพูดเหมือนค้อนทุบหัวใจเด็กหญิง เธอเริ่มเห็นภาพความจริงที่ไม่เคยเข้าใจ การพลัดพรากการเสียใจและความพลาดที่เปลี่ยนชะตา ทุกความรู้สึกปะทุรวมกันทำให้เธอทั้งกลัวทั้งตื่นเต้น ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น พ่อของเธอต้องหยิบขึ้นมา เด็กหญิงเห็นรอยยิ้มบนใบหน้าเขาเปลี่ยนไปทันที สายตาที่อบอุ่นหายไป แทนที่ด้วยความเคร่งเครียดและความกังวลเด็กหญิงรู้สึกถึงความไม่คาดคิด ความปลอดภัยที่เธอคิดว่ามี กลับสั่นคลอนทันที โลกของเธอเริ่มสั่นไหว รถแล่นต่อไปอย่างช้าๆ แต่ทุกวินาทีเต็มไปด้วยความตึงเครียด เด็กหญิงจับมือพ่อแน่นขึ้น ราวกับถือกำลังใจไว้ในมือ พ่อของเธอหันมามองเธออีกครั้ง สายตาที่เคยอบอุ่น ตอนนี้เต็มไปด้วยคำเตือน และความลับที่ยังไม่ได้เปิดเผย เด็กหญิงกลืนลมหายใจ หัวใจเต้นแรงเกินกว่าจะควบคุม ความรู้สึกผสมปนเป ทั้งความรักความกลัวและความสงสัย เธอรู้ทันทีว่า ชะตากรรมของเธอและพ่อ กำลังเปลี่ยนไปในเสี้ยววินาทีนี้ ทุกอย่างไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ความตึงเครียดทำให้เธอรู้สึกเหมือนเวลาหยุด โลกภายนอกยังเคลื่อนไหว แต่ภายในรถ ความลึกลับความจริงและโชคชะตา รวมกันเป็นสิ่งที่เธอไม่เคยสัมผัส เด็กหญิงยิ้มเบาๆ แต่รอยยิ้มแฝงด้วยความสงสัย เธอรู้ว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวใหม่ เรื่องราวที่เธอไม่อาจคาดเดา เด็กหญิงยังนั่งเงียบ มือเล็กของเธอยังคงจับมือพ่อแน่น แต่สายตาเริ่มสอดส่องไปรอบตัว ทุกเสียงทุกเงาดูเหมือนเต็มไปด้วยความหมาย พ่อของเธอเงยหน้ามองถนน ดวงตาเข้มข้นและจริงจัง เขาพูดเสียงต่ำและช้า บอกเธอว่ามีบางสิ่งที่เธอไม่เคยรู้ สิ่งนั้นจะเปลี่ยนชีวิตเธออีกครั้ง เด็กหญิงรู้สึกถึงความไม่แน่นอน ทุกคำพูดเหมือนคมมีดกรีดเข้าใจ หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด เธออยากถามแต่ลิ้นแข็งทื่อ คำพูดไม่ออก ทันใดนั้นรถหยุดกระทันหันกลางแยก ไฟสัญญาณแดงส่องสว่างบนใบหน้าพวกเขา เด็กหญิงสะดุ้งและก้าวถอยเล็กน้อย พ่อของเธอจับมือเธอไว้ทัน สายตาที่มองมาเต็มไปด้วยความหนักแน่น เขาพูดคำสุดท้ายด้วยน้ำเสียงที่เงียบแต่หนักแน่น เด็กหญิงได้ยินทุกคำชัดเจน ทุกคำเหมือนช็อกเข้าไปตรงหัวใจ เธอรู้ว่าชีวิตของเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ไม่มีวันย้อนกลับ รอบตัวเต็มไปด้วยเสียงเครื่องยนต์และผู้คน แต่เด็กหญิงรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน ความจริงความลับและโชคชะตา ทั้งหมดรวมกันในวินาทีนั้น เธอหันมองพ่อ รอยยิ้มเล็กๆปรากฏบนใบหน้าเขา แต่ดวงตายังคงเต็มไปด้วยความลึกลับ เด็กหญิงเข้าใจทันที ทุกสิ่งที่เธอคิดว่าเคยรู้ เพิ่งเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่แท้จริง มือของเธอสั่นเล็กน้อย แต่หัวใจแข็งแรงขึ้น เธอพร้อมเผชิญความจริงทั้งหมด พร้อมรับชะตากรรมใหม่ที่รออยู่ข้างหน้า และในวินาทีนั้น เด็กหญิงรู้ว่าโลกเปลี่ยนไปแล้ว ชะตากรรมของเธอ ถูกพลิกผันอย่างไม่คาดคิด ทุกความรู้สึกทั้งรักทั้งกลัวทั้งสงสัย รวมกันเป็นความช็อกและความตื่นเต้นที่เต็มเปี่ยม เด็กหญิงนั่งนิ่ง หัวใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกมา สายตาของเธอส่องมองทุกอย่างรอบตัว แต่เหมือนโลกภายนอกหมุนช้า ทุกเสียงทุกแสงเป็นเพียงฉากหลังของสิ่งที่เกิดขึ้นในใจ พ่อของเธอเงยหน้ามอง รอยยิ้มจางๆปรากฏ แต่ดวงตาเต็มไปด้วยความลึกและความลับ เขาเริ่มเล่าเรื่องที่ซ่อนมานาน เรื่องราวที่เธอไม่เคยรู้ ทุกคำพูดเหมือนแรงกระแทกเข้าที่หัวใจ เด็กหญิงกลืนลมหายใจ ความตึงเครียดเหมือนลมพายุโหมกระหน่ำ ความกลัวผสมกับความตื่นเต้น และความอยากรู้ที่ไม่สามารถละทิ้งได้ ทันใดนั้น เสียงโทรศัพท์ของพ่อดังขึ้น เขามองหน้าจอสายตาเปลี่ยน จากอบอุ่นกลายเป็นเคร่งเครียด เด็กหญิงรู้สึกถึงความไม่แน่นอนที่แผ่ซ่านไปทั่วร่าง รถหยุดกระทันหันกลางถนน เด็กหญิงสะดุ้งและเกือบล้ม พ่อจับเธอไว้ทัน สายตาที่มองมามีทั้งความรักและคำเตือน เหมือนโลกกำลังบอกให้เธอเตรียมตัว พ่อของเธอพูดคำสุดท้าย ทุกคำเต็มไปด้วยน้ำหนักและความจริง เด็กหญิงได้ยินทุกคำ และหัวใจเธอหยุดเต้นชั่วขณะ เธอรู้ทันทีว่า ไม่มีอะไรจะเหมือนเดิมอีกต่อไป บรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยแสงไฟและเสียงฝูงชน แต่ภายในรถ เวลาเหมือนหยุดนิ่ง ความลึกลับและชะตากรรมรวมตัวกันทำให้ทุกสิ่งที่เธอคิดว่ารู้ กลายเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเรื่องราวใหม่ เด็กหญิงหันมองพ่อ รอยยิ้มเล็กๆแต่ดวงตายังคงลึกลับ เธอรู้ทันทีว่า ชะตากรรมของเธอและพ่อ ถูกพลิกกลับอย่างไม่คาดคิด ทุกความรู้สึกทั้งรักทั้งกลัวทั้งสงสัย รวมกันเป็นความช็อกและความตื่นเต้น เด็กหญิงสูดหายใจลึก หัวใจเริ่มสงบลง แต่ความตึงเครียดยังคงอยู่ เธอรู้ว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้น เป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ เรื่องราวที่เต็มไปด้วยความจริงความลึกลับและโชคชะตา รถค่อยๆแล่นออกจากสี่แยก เสียงรอบข้างกลับมาชัดเจนอีกครั้ง เด็กหญิงรู้สึกถึงแรงสั่นของถนนใต้ล้อรถ แต่ความรู้สึกตึงเครียดในใจยังคงไม่จาง พ่อของเธอหันมามอง ดวงตาของเขายังคงจริงจัง แต่รอยยิ้มอบอุ่นปรากฏชัดขึ้น เหมือนยืนยันว่าเขาอยู่ตรงนี้เพื่อเธอจริงๆ เด็กหญิงค่อยๆคลายมือจากพ่อ แต่ไม่ปล่อยจนสุด เธอสูดหายใจลึก ความหวาดกลัวและความช็อกเริ่มเปลี่ยนเป็นความอยากเข้าใจ พ่อของเธอเริ่มพูดถึงอนาคต ว่าพวกเขาจะทำอย่างไร และชีวิตของเธอจะเปลี่ยนไปอย่างไร ทุกคำพูดเต็มไปด้วยความจริง แต่ก็ทำให้เด็กหญิงใจเต้นแรงต่อเนื่อง เธอมองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นเมืองที่เคยคุ้น แต่ตอนนี้กลับเต็มไปด้วยความหมายใหม่ ทุกตึกทุกแสงไฟ เหมือนยืนยันว่าชะตากรรมของเธอเปลี่ยนแล้ว เด็กหญิงหันกลับมาที่พ่อ และรอยยิ้มของเขา เป็นสัญญาว่า ไม่ว่าชีวิตจะพาไปทางใด พวกเขาจะอยู่ด้วยกัน หัวใจของเธอเริ่มสงบ แต่ความรู้สึกของการช็อก และความประหลาดใจที่เกิดขึ้น จะไม่จางหายไปง่ายๆ เด็กหญิงรู้ทันทีว่า เธอได้พบสิ่งที่รอคอย และเรื่องราวของชีวิตใหม่ เพิ่งเริ่มต้นขึ้น เด็กหญิงหันไปมองพ่ออีกครั้ง รอยยิ้มของเขาอบอุ่นแต่สายตากลับเต็มไปด้วยความลึกลับ ทันใดนั้นพ่อของเธอหยุดรถกลางถนน มือที่จับพวงมาลัยสั่นเล็กน้อย เด็กหญิงรู้สึกถึงความผิดปกติ พ่อพูดเสียงเบา แต่ทุกคำชัดเจนเหมือนคำสั่งของชะตา เขาเผยความลับที่ซ่อนมานาน เด็กหญิงแทบไม่อยากเชื่อหูตัวเอง เธอรู้ว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมา ทุกอย่างที่เธอเข้าใจ เป็นเพียงเศษเสี้ยวของความจริง พ่อของเธอไม่เพียงแต่เป็นพ่อแท้ๆ แต่ยังเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ลึกลับที่เธอไม่เคยรู้ หัวใจของเด็กหญิงเต้นแรงเกินกว่าที่จะควบคุม ความตื่นเต้นความกลัวและความช็อก รวมกันจนแทบทำให้เธอหายใจไม่ออก พ่อของเธอยื่นมือออกมาจับมือเธออีกครั้ง สายตาของเขาสื่อสารทุกอย่างโดยไม่ต้องพูด เด็กหญิงรู้ทันทีว่า เธอต้องตัดสินใจ จะยอมรับความจริงและชะตากรรมนี้หรือหนีไป รถยังคงจอดนิ่ง เสียงรอบข้างเริ่มหายไป เหมือนโลกหยุดหมุนเพื่อตอนนี้ ทุกอย่างเต็มไปด้วยความเงียบ และความตึงเครียดที่แทบล้นออกมา เด็กหญิงสูดหายใจลึก ดวงตาเบิกกว้าง หัวใจเต้นแรงจนเธอแทบยืนไม่อยู่ แต่ลึกๆเธอรู้ นี่คือจุดเปลี่ยนของชีวิต ไม่มีทางกลับไปเหมือนเดิมอีก พ่อของเธอยิ้มอีกครั้ง รอยยิ้มนี้ผสมความรักและความลึกลับ เด็กหญิงตอบรับด้วยการจับมือแน่นขึ้น พร้อมที่จะเผชิญความจริงทั้งหมด และรับชะตากรรมใหม่ที่เต็มไปด้วยความไม่คาดคิด ในวินาทีนั้น โลกทั้งใบของเธอหยุดและหมุนพร้อมกัน ชะตากรรมถูกพลิกกลับ ชีวิตของเด็กหญิงและพ่อแท้ๆ เปลี่ยนไปตลอดกาล เด็กหญิงนั่งเงียบ แต่หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด สายตาของเธอส่องมองทุกสิ่งรอบตัว ทุกแสงและเสียงรอบตัวเหมือนเลือนลาง ความรู้สึกทั้งตื่นเต้นและกลัวปะปนกัน พ่อของเธอยังคงมองเธอด้วยสายตาเข้มข้น รอยยิ้มเล็กๆปรากฏแต่แฝงด้วยความลึกลับ เขาเริ่มเล่าเรื่องราวทั้งหมด เรื่องที่เธอไม่เคยรู้ ทุกคำพูดเหมือนช็อกหัวใจเด็กหญิง รถเคลื่อนช้าๆผ่านถนนที่พลุกพล่าน เด็กหญิงรู้สึกถึงแรงสั่นจากถนน แต่ความตึงเครียดในใจเธอสูงขึ้นทุกวินาที ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนเลือนลาง โลกภายนอกและโลกภายในของเธอผสมกัน ทันใดนั้นพ่อหยุดรถกระทันหัน เด็กหญิงสะดุ้งและเกือบล้ม เขาจับเธอไว้ทัน สายตาที่มองมามีทั้งความรักและคำเตือน เหมือนโลกกำลังบอกให้เธอเตรียมใจรับความจริง พ่อของเธอพูดเสียงเบาแต่หนักแน่น เด็กหญิงฟังทุกคำด้วยความตึงเครียด ความจริงที่เขาเผยทำให้หัวใจเธอหยุดเต้นชั่วขณะ ทุกอย่างที่เธอคิดว่าเคยรู้ ถูกพลิกกลับทันที เด็กหญิงหันไปมองพ่อ เห็นรอยยิ้มอบอุ่นแต่ดวงตายังคงลึกลับ เธอรู้ทันทีว่า ชะตากรรมของเธอและพ่อเปลี่ยนไปอย่างไม่คาดคิด ความรู้สึกทั้งรักทั้งกลัวทั้งสงสัย รวมกันเป็นความช็อกและความตื่นเต้น เด็กหญิงสูดลมหายใจลึก หัวใจเริ่มสงบแต่ความรู้สึกประหลาดยังคงอยู่ เธอรู้ว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ เรื่องราวที่เต็มไปด้วยความจริงความลึกลับและโชคชะตา รถเคลื่อนออกต่อ ผ่านแสงไฟและผู้คนที่พลุกพล่าน แต่ในรถโลกของเด็กหญิงและพ่อแท้ๆ เต็มไปด้วยความตึงเครียดความอบอุ่น และความไม่คาดคิดที่ทำให้หัวใจพองโตและช็อกพร้อมกัน เด็กหญิงยิ้มเบาๆ รอยยิ้มแฝงด้วยความสงสัยและความตื่นเต้น เธอรู้ว่าชีวิตของเธอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และทุกวินาทีข้างหน้าจะเต็มไปด้วยเรื่องราวที่ไม่เคยคาดคิด เด็กหญิงหันไปมองพ่ออีกครั้ง สายตาของเขาเต็มไปด้วยความลึก รอยยิ้มอบอุ่นแต่ดวงตาแฝงความลึกลับ เธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุนชั่วขณะ พ่อของเธอเริ่มพูด น้ำเสียงต่ำและช้า แต่เต็มไปด้วยน้ำหนักของความจริง ทุกคำเหมือนแรงกระแทกเข้าไปตรงหัวใจเด็กหญิง เด็กหญิงกลืนน้ำลาย หัวใจเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกมา ความรู้สึกทั้งกลัวทั้งตื่นเต้นรวมกันจนเธอแทบหายใจไม่ออก ทันใดนั้นพ่อของเธอหยุดรถกลางถนนใหญ่ มือจับพวงมาลัยแน่น เด็กหญิงสะดุ้งแต่เขาจับมือเธอไว้แน่น สายตาของเขาสื่อสารทุกอย่างโดยไม่ต้องพูด เขาเผยความลับครั้งสุดท้าย เด็กหญิงแทบไม่เชื่อหูตัวเอง ทุกสิ่งที่เธอเคยเข้าใจ กลายเป็นเพียงเศษเสี้ยวของความจริง หัวใจของเด็กหญิงเต้นแรง อารมณ์ทั้งรักทั้งกลัวทั้งสงสัย ผสมกันจนแทบควบคุมไม่ได้ โลกภายนอกและโลกภายในเหมือนหลอมรวมเป็นหนึ่ง เด็กหญิงยิ้มเบาๆ รอยยิ้มแฝงด้วยความตื่นเต้นและความสงสัย เธอรู้ทันทีว่า ชีวิตของเธอถูกพลิกกลับตลอดกาล ทุกวินาทีข้างหน้าจะเต็มไปด้วยเรื่องราวที่ไม่เคยคาดคิด รถค่อยๆเคลื่อนออกต่อ แสงไฟเมืองสะท้อนบนหน้าต่าง เด็กหญิงจับมือพ่อแน่นขึ้น หัวใจเต็มไปด้วยความอบอุ่นความหวาดกลัว และความตื่นเต้นของชะตากรรมใหม่ และในวินาทีนั้น เด็กหญิงรู้ว่า แม้ชีวิตเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน โชคชะตาก็ได้นำพาเธอไปพบสิ่งที่เปลี่ยนทุกอย่าง โลกของเธอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวใหม่ที่แท้จริง เด็กหญิงยังคงนั่งเงียบ แต่หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด เธอรับรู้ทุกแรงสั่นของรถ ทุกเสียงของเมืองภายนอกเหมือนถูกกลืนไป พ่อของเธอหันมามอง สายตาของเขาเต็มไปด้วยความจริง รอยยิ้มอบอุ่นปรากฏบนใบหน้า แต่ดวงตายังคงลึกลับและหนักแน่น เด็กหญิงรู้สึกถึงความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้น ทุกคำพูดของพ่อเหมือนแรงกระแทก ทุกคำพูดเหมือนช็อกหัวใจเธอ และความจริงที่ซ่อนอยู่ทำให้โลกของเธอสั่นไหว รถหยุดกระทันหันอีกครั้ง เด็กหญิงสะดุ้งและเกือบล้ม พ่อจับมือเธอไว้แน่น สายตาที่มองมามีทั้งความรักและคำเตือน เขาเผยความลับครั้งสุดท้าย เด็กหญิงแทบไม่อยากเชื่อหูตัวเอง ทุกสิ่งที่เธอเคยเข้าใจ กลายเป็นเพียงเศษเสี้ยวของความจริงทั้งหมด หัวใจของเด็กหญิงเต้นแรงจนแทบควบคุมไม่ได้ อารมณ์ทั้งรักทั้งกลัวทั้งสงสัย รวมกันจนเหมือนจะระเบิดออกมา โลกภายนอกและโลกภายในเหมือนหลอมรวมเป็นหนึ่ง เด็กหญิงสูดลมหายใจลึก จับมือพ่อแน่นขึ้น และยิ้มเบาๆอย่างผสมปนเป ระหว่างความตื่นเต้นและความสงสัย รถเคลื่อนออกต่อ ผ่านถนนที่เต็มไปด้วยผู้คนและแสงไฟ แต่ภายในรถ โลกของเด็กหญิงและพ่อแท้ๆเต็มไปด้วยความตึงเครียดความอบอุ่น และความไม่คาดคิดที่ทำให้หัวใจเต้นแรง และในวินาทีนั้น เด็กหญิงรู้ทันทีว่า ชีวิตของเธอถูกพลิกกลับ ทุกอย่างที่คิดว่าเคยเข้าใจ ไม่มีทางเหมือนเดิมอีกต่อไป และเรื่องราวใหม่ของเธอเพิ่งเริ่มต้นขึ้น รถค่อยๆเคลื่อนออกจากถนนใหญ่ แสงไฟเมืองส่องสะท้อนบนใบหน้าเด็กหญิง เธอหันไปมองพ่อแท้ๆของเธออีกครั้ง สายตาของเขาอบอุ่นและมั่นคง เด็กหญิงค่อยๆคลายมือจากมือพ่อ แต่ยังคงจับแน่นด้วยความรู้สึกมั่นใจ หัวใจที่เคยเต้นแรงด้วยความตกใจ ตอนนี้เต็มไปด้วยความสงบและความเข้าใจ พ่อของเธอยิ้มเล็กๆ และพูดเบาๆว่าทุกอย่างจะเรียบร้อย เด็กหญิงพยักหน้า รู้สึกถึงความเชื่อใจและความรักที่แท้จริง รถแล่นผ่านถนนที่คุ้นเคย แต่ทุกสิ่งรอบตัวกลับดูเปลี่ยนไป เมืองที่เคยพลุกพล่าน ตอนนี้เต็มไปด้วยความหวัง เหมือนสะท้อนชีวิตใหม่ของเธอ เด็กหญิงสูดหายใจลึก ความกลัวความตึงเครียดและความสงสัย ทั้งหมดค่อยๆจางหายไป เหลือเพียงความอบอุ่นและความหวัง เธอรู้แล้วว่า แม้ชีวิตจะไม่สมบูรณ์แบบ แต่การได้เจอพ่อแท้ๆและเริ่มต้นใหม่ คือของขวัญที่ล้ำค่าที่สุด สายตาของพ่อและเธอพบกัน ไม่ต้องพูดอะไรเพิ่มเติม ทุกความรู้สึกถูกสื่อสารด้วยหัวใจ และในวินาทีนั้น เด็กหญิงรู้ว่าชะตากรรมของเธอ พร้อมจะเขียนบทใหม่ อย่างงดงามและเต็มไปด้วยความรัก โลกยังหมุนไปข้างหน้า แต่ในใจของเด็กหญิง เธอรู้สึกสงบ และพร้อมเผชิญทุกสิ่งที่รออยู่ข้างหน้า